ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroainor และคุณก็อยู่กับตาคลิปถือปืน RGB เฮ้ย ย่าเฮ้ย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 นั่นมันเป็นอะไรอ่ะไบรอนอย่างผมก็เห็นด้วยว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ซิวไม่รู้ด้วยเลย ซิวก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
ยินดีต้อนรับสู่
ทำไมมันแบบแย่เฮ้ย
ROV
จะร้องทั้งวันเลยจะร้องไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่สนว่าใครหน้าไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินอะไรนะทำไมไม่ขึ้นแท่งกระโดดไป
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลืม แงชอบลืมนะเราอ่ะ เอ้ย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
มันก็ลืม เป็นปกติ นะวะเฮ้ย เอ้ยกระสุนม่วง ใช่ใช่ถูกแล้วเฮ้ยอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดิ ถูกแล้ว ย้อนโอ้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 โห ตะแวนถึงคลิป RGB รู้จักหรือเปล่าเทพเจ้าย้อนอ่ะ เอาสอนพระเจ้าไปแดกไหมฮะ
กำลังไป
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเจอกับพวกคุณทุกๆคนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมก็แค่อยากจะบอกว่าใจเย็นๆนะครับคุณย้อนกับคุณอาลิสสักอาลิสขาสั้นแต่ซอยเร็วนะคะรู้จักหรือเปล่าคะมาจัก
First blood! An enemy has been defeated.
เทพไม่ทันตั้งตัวย่าเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ ยจะร้องทั้งวันเลยนะนี่นะจะร้องทั้งวันเลย ร้องทั้งวันร้องเข้าไปน้องน้องสวยมากน้องน้องน้องดอเลียสวยมาก ช่วยพี่โทนได้แล้วก็ต่อไปก็ตีป้อนเลยนะคะพี่โทนจัดให้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้ย่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไม่ พูดอะไรเลยไอ้ตัวนั้นอ่ะ
Behind every big change, the Shadow Hand's usually there.
ไม่รู้ ว่ามันจะพูดอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอลิสมาแล้วอลิสมาจ่อย้อน สอนเทพเจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะดอเลีย เฮ้ยคลิปถือปืน ทำไมใครบอกว่าข้าคือคลิปถือปืน RGB ปืนแต่งเนี่ยฮะ รู้จักปืนแต่งหรือเปล่า
Silence is golden.
ปืนแต่งเขามีแต่ตำรวจแต่ง
An ally has been defeated.
ไม่สนตำรวจแต่งสนปืนแต่งอะนี่ยิงไปไงปิ้วปิ้วปิ้วเป็นสามสีเลยเห็นไหม สามสีมันก็รุนแรงนะ แต่ว่าดอเลียเพิ่มให้เลือดแล้ว สรุปมันเพิ่มเลือดหรือเพิ่มให้เลือด เพิ่มเลือดให้ พูดดีๆอย่าหลง เจ้านี่เอ้า RGB หายไปไหน หมด
Behind every big change,
เอาทำไมมันหมดอ่ะ
the Shadow Hand's usually there.
เอ้ยกระสุนปืนก็ย่อมมีกันหมดบ้างใช่ไหมยอนไม่แต่ เทพไม่สนใคร เทพไม่สนอะไร นี่มังกรฟาดหางไปทีหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ ยฟาดไม่โดน พ่นที่ปาก ดอเลียไม่ไหวแล้วเหม็นนะ เดี๋ยวดอเลียจัดการให้นี่ไม่ต้อง สวยมากเลยค่ะพี่โทน
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โทนจัดให้ สอนพระเจ้าโอ้โหโดนด้วยโดนโทรนไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนได้นะยอน นายกับเราได้เจอกัน
An ally has been defeated.
อีกยาว จะร้องทั้งวันเลยนี่แน่จะร้องทั้งวันเลยนี่เพิ่มเลือดให้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลาลาลา
Aim high and plan for the worst.
ลาลาลา ลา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  ดีนะเสียงไม่เหมือนดอไม่เหมือนกับอิลูเมียเนี่ย <laughs> ทำไมวะ พูดถึงเสียงอิลูเมียแล้วก็มันเหมือนกับเกมนี้มันหลอกลวงเรายังไงไม่รู้เอาทำไมถึงรู้อ่ะ เราไปฟังดีๆ โลมาแล้วอันติมาอีกแล้วดอเลียให้ โดนขัดซะก่อนดอเลียโทษที
An enemy has been defeated.
ไม่อย่าเฮ้ยได้กินแล้วไปไหนลูกซิวขอ
Enemy ultimate.
วาดหน่อย
An enemy has been defeated.
ตายคู่เลย เออ
So
เอ้าแล้วซิวหายไป ไหนอ่ะ
exactly as I predicted.
ซิวก็
An ally has been defeated.
ซิวก็ตายเพราะอะไร ฝนดาวตกของเทพเจ้ายอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นไงล่ะ ซิวอย่ามึงอาจมาเล่นกับเทพเจ้ายอดอีกนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลาลาลา ลา ลาลา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
จะร้องทั้งวันเลย เลิกร้องให้แล้วดอเลีย ขอร้อง หยุดร้องแล้วไงคะนี่ไงก็กำลังว่ายน้ำไปช่วยอลิสมาอลิสตัวเล็กตัวนิดตัวน้อยขาสั้นซอยเร็ว เอ้ยโยโย่อลิสเอง
An ally has been defeated.
นะฮะอลิสอยากเล่นด้วยอลิสก็แค่
Enemy onslaught.
อยากเล่นกับพี่โทรน
Aim high and plan for the worst.
ไม่ ต้องเลยอลิส เดี๋ยวก็เจอปืน RGB หรอก
An ally has been defeated.
อลิสอยากเห็นปืน RGB นี่เรียง damage ยังไม่พออลิสฝากไว้ก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยย้อนเอามันเลยย้อนมันอยู่คนเดียวเราเก็บมันได้อยู่แล้วย้อน
Has been destroyed.
สอนพระเจ้า ป้อมแตกดอเลียมาแล้วดอเลียช่วยแล้วนะคะ สวยมากดอเลียเด็ดจัดให้เดี๋ยวโทรนจัดให้นี่แน่
Defeated an enemy.
เอ อลิสขาสั้นวิ่งไม่ทัน มาแล้ว ตัวแม่มันมา แม่มันมาถอยดอเลีย
Enemy bloodbath.
นี่ลำไปดิรู้จักหรือเปล่าฮะจิ้มจ้วงแทงนั่นแม่มันเหรอเปล่า
Enemy double kill.
นั่นลูกที่คู่กับฟลอเรนติโน
Shut down.
เอ้ยฟลอเรนติโนน่ะก็เป็นบอสแมป ส่วนนั่นน่ะ มันก็แค่ลำทิ่มแทงช่วงทิ่มแทงแต่ฟลอเรนติโนลำมั่วกว่านะ
Adapt
เคยเห็น
and overcome.
คนภาคเล่นหรือเปล่าล่ะ
An enemy has been defeated.
ยังไม่เคยเห็นครับ และอยากเห็นไหม
An ally has been defeated.
อย่าเลยขอร้องสุดท้ายอย่าให้มันเล่นเด็ดขาด มาแล้วมาแล้วดอเลียมาแล้ว เป็นไงล่ะครับ ผมคือช่างบารอน
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ช่างที่ ทำลายทุกอย่าง ยกเว้น ทำลายศัตรู ครับหัวหน้า ช่างมันเถอะครับ ผมเป็นช่างไบรอนที่ทำลายทุกอย่าง ยกเว้นศัตรูผมก็เคยบอกไปแล้ว อย่าอย่าอย่า อย่า อย่า อย่าโอ้ยไอ้นั่นก็ไม่พูดอะไรสักอย่างพูดแต่ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่างเดียว ไอ้ทรอนพูดอะไรหน่อยสิบอกมันพูดหน่อย จะบอกมันยังไงให้มันพูดล่ะ อย่างน้อยก็ขอให้มันพูดสักอย่างเถอะ โอ้ยพูดหน่อยแหละ อย่าเฮ้ย มันพูดแล้วไง โอ้ยนี่มันพลังต่อย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย มาช่วยทำไมเนี่ยโทรนโอ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ย โอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกย่าเฮ้ยสักทีเนี่ยดอเลียมาแล้วดอเลียมาแล้ว โอ้ต้องช่วยดอเลียด่วนๆโอ้โอ้โอ้อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะล้ำเหรอล้ำเหรอรู้จักเปล่าล้ำมาล้ำล้ำอะไรนี่ไงผมไปรอดทำลายป้อมศัตรูแล้วเห็นไหมเอ้ยยอดโอ้โหยอดตั้งตัวไม่ทันเทพเจ้าอย่างว่าต้องมาโดน ปืน RGB ตีตายซะได้โอ้โหเจ็บเหลือเกิน แน่นอนสิยอน โดนสองทีไหนแตกได้นะยอน แตกสิเหลืออะไรล่ะ เหลือแต่วิญญาณ นี่อาริไม่ใช่สิไอริเหรอฮะ มาไอริมา อยากเจอปืน RGB ไหม มีใครอยากเห็นปืน RGB อีก
Keep it clean or it's time to take out the trash.
มาแล้ว ชาลอตมัน อัพคำขอ ชาลอตเห็นแล้วนี่ จุ๊บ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 เอ้ยยิงอะไรตรงนั้นโอ้ยิงว้าวโอ้โหเห็น กันชัดๆนี่รอบนี้ไม่ว่าวแน่นอนระเบิดพลังโอ้โหไอตัวไหนปล่อยมา จิ้งจอกค่ะหมาแก่จิ้งจอกเองค่ะ
Super creep ถูกส่งออก้ไปแล้ว
โอ ยแต่หมาแก่จิ้งจอกป้าบอคอแตกนี่
Your team has destroyed a
เพิ่มเลือดให้หน่อยได้ไหมดอเลียได้เลยค่ะเพิ่มแล้ว โอเคจัดไปมาดอเลียมา เดี๋ยวจะยิง ตัวนี่ให้ตาย
Exactly as I predicted.
นั่นมันตัวอะไรเหรอคะ มันคือไส้เดือนดิน ไส้เดือน เรียกมันว่าไส้เดือนได้ยังไงซิวไม่เห็นด้วยที่ให้เรียกว่าไส้เดือน โอ้ยพากเสียงซิวแต่ละทีคอแทบจะพัง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันต้องแหบขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันต้องแหบขนาดไหนล่ะถึงจะเรียกว่าซิว โอ้ยสิวพอเถอะไม่ไหวแล้วกันภาคสิเป็นไงล่ะไบรอนอย่างผมบอกแล้วว่าผมทำได้ผมบอกแล้ว เชื่อหรือยังโทรน เชื่อก็ได้แหละเชื่อว่าทำได้ เฮ้ยทำอะไรอลิสขาสั้นอลิสจะซอยเร็วๆนะครับอลิสซอยเร็วๆอลิส ความเร็วในการวิ่งซอยเร็วขึ้นซอย เร็วขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวจะตายค่ะโอ้โห ulti ของโทรนก็แรงเหลือเกินทำอะไรเนี่ยเอาอีกแล้วอ่ะโอ้ยอลิสปกป้องนะ อย่าร้องทั้งวันเลยไม่ให้ได้หรอกอลิส แล้วทำไมเสียงอลิสกับดอเรียมันเหมือนกันโอ้โหคนมันทำได้แค่นี้ จะให้มากกว่านี้คงไม่ไหว
An enemy has been
อลิสไอรีมา ไอรีทำอะไรไอรีขอโทษไอรีไม่ได้ตั้งใจค่ะ เอ้ย พากเสียงแต่ละทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่พร้อม
โอ้ยทำไปเหอะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจและเป้าหมายของเรายังไม่จบ เราก็ทำต่อไป ทำจนกว่าจะสำเร็จ เอาโอ้เสียดายอะพี่ ทักมาอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย ทำไมอะ แล้วคือ จังหวะนั้นจะทักมาทำไม ไอ้แน่ซิวได้แล้วซิวฆ่าไอริได้แล้ว แล้วอะไรลากออกไปเมื่อกี้แวบๆมาหาเพื่อน อ๋อมันเป็นแชทเป็นแชท ใครแชทมาหา บอกมันเลยนะวันหลังไม่ต้องแชทมาเวลาเล่นเกมอยู่ ใครจะห้ามมันได้ล่ะจังหวะอย่างนั้นน่ะ ช่างมันเถอะยังไงก็ ขอ โอกาสชนะจะได้ไหมผมไบรอนทำได้แล้วเห็นไหมผมไบรอนเก็บหมดเลย นี่ยิงนี่รู้จักหรือเปล่าปืน RTB โอ้ สวยงามฆ่าได้อีกแล้ว ปืนของโทนมันบอกว่าอยาก เอาไอริมา โอ้ร้องกันเอี้ยเลย เอี้ยเฮ้ย เฮ้ย แกแค้นให้แล้วนะ ขอบคุณมากเลย ใช่ขอบคุณที่ช่วยนะ ถ้าไม่ช่วยก็คงจะทำอะไรไม่ได้หรอก และนี่ ผมตายยังไงเนี่ย โดนเก็บอย่างนั้นยังมาถามอีกว่าตายยังไงเหรอฮะ ชัดเจ้าไบรอนอย่างผมไม่รอดแล้วช่างอย่างผมเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย ช่างที่มีประโยชน์เขาต้องช่วยตีป้อม แต่ช่างอย่างผม มันแค่ เด็กบ้านๆเฮ้ยระหว่างนั้นซิวเก็บไป ไอ้ยาไอ้ยา นี่นี่นี่ไอริก็มาสิครับไอริมา บอกให้มันเข้ามาได้เลยเราพร้อมจะยิงมัน
Aim high and plan for the worst.
พร้อมจะยิงมันเสมอ ก็พูดได้งั้นแหละปืน อย่าเฮ้ยได้อีกแล้วเฮ้ยมันได้อีกแล้วเว้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยดูข้างบนนะครับดูข้างบนดู เฮ้ยอย่า
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ยโอ้โหจะวุ่นวายกันไปหมดแล้วมีแต่อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยไม่มีอย่างอื่นเลยอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ทำไงได้ สอนพระเจ้าไปแดกซะโดนเต็มๆเลยเป็นไงล่ะฮะโทรน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์เอง เห็นด้วย รีบใส่กระสุนแล้วไปเก็บมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
Power. So familiar.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปได้ยังไงเราปืนบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยยิงใครเขายังไม่ตายเลยตอนเนี้ย ยิงไม่ตายก็ได้หลายศพแล้วไม่เห็นเหรอ โอเค
So far, exactly as I predicted.
ยอมรับก็ได้ว่าได้หลาย ศพ งองเงียจัง นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก มาเอาอีก เอาอีกเหร
Ultimate.
อย่า สิวได้แล้วเห็นไหม โอ้ยสิวทำได้สิวฆ่าได้แล้ว ก็เก่งอยู่นี่สิว เอาไงเอากันมาเลย
Silence is golden.
เดี๋ยวจะหิวให้แบบไม่มีรู้จักคำว่าเหนื่อยเลยป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว อ้าว super creep กำลังถูกส่งไป ใครมาหอนแถวนี้เนี่ย ตีเลยทุกคนตีป้อม ย่าปืน RGB แรงแค่ไหนก็คอยดู นี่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  นี่ ป้อมแตกไปซะ เป็นไงล่ะครับไบรอนอย่างผมก็ตีเข้าได้นะ อย่างที่ทุกคนเห็นล่ะครับ นี่คือเรายังมีชัยชนะอีกครั้งหนึ่งแต่ที่ผ่านมามันเรียกอะไร ความชิบหายสิเพื่อน ก็ใช่ครับ ยังไง คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามตอนนี้ก็ 81 Subscribe แล้ว ผมดีใจมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นหวัดเนาะแต่ก็พยายามทำเสียงให้ได้หลายๆเสียง ก็ยังไงก็ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ ครับ
Different target,
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ